สวัสดีทุกคน พบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือว่าห้าพยักหนีแน่นอน วันนี้จะพาทุกคนมาเจาะลึกราคาจากเว็บ twenty-four Pay เติมแพ็คไหนคุ้มสุด บอกเลยว่าคลิปนี้มีคำตอบ แต่ว่าอย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม ส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะจ๊ะ เติมเกมที่ไหนดี โอ้ เจอแล้ว twenty-four Pay เติมเกมออนไลน์ราคาถูก มีเกมให้เลือกมากมาย พร้อมโปรโมชั่นราคาพิเศษ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูก เติมไว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ็ก One Punch Man ถูกที่สุดในประเทศไทย เติมง่าย ใช้แค่ ยู ไอ ดี อย่าลืมใส่คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษ กดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย ยืนหนึ่งเรื่องเติมเกม twenty-four Pay เท่านั้น สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกเช่นเคยกับผม morming หรือห้าพยักหนีแน่นอนวันนี้เราก็อยู่ช่องแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยกับเกม One Punch Man The Strongest นะครับอย่างที่ทุกคนได้รับชม intro ไปเนี่ยวันนี้เราจะพามาเจาะลึกราคาเนี่ยเว็บสปอนเซอร์ของผมนะครับอย่าง twenty-four Pay เนี่ยว่าเราเนี่ยเติมแพ็คไหนคุ้มที่สุดเนี่ยแล้วแต่ละแพ็คเนี่ยเราขาดทุนหรือว่าได้กำไรเท่าไหร่นะวันนี้ผมจะพามาเจาะลึกรายละเอียดทุกแพ็คเลยนะครับแต่ว่าก่อนที่รับชมอย่าลืมกดไลค์แล้วกดติดตามส่งแคสเกมสตรีมเมอร์ไทยของเราไปหนึ่งล้าน sub ด้วยนะครับขาดประมาณ หกหมื่น ก็จะหนึ่งล้านนะแล้วก็ช่องเรามีเหล่าสมาชิกเพียงยี่สิบบาท สามสิบห้าบาท ห้าสิบบาทเพื่อใครก็พาคอนเทนต์ฟรีไฟโรบอกวอลฮันแมนแล้วเกมอีกมากมายนะครับสามารถสมัครกันมาเลยนะครับมีชื่อเขียวแล้วก็สติ๊กเกอร์เท่ๆให้ใช้ด้วยครับส่วนใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะครับสามารถไปเติมได้ที่ twenty-four Pay นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างจะมีช่องใส่คูปองอย่าลืมใส่คูปอง morming บอกเลยว่าคุณจะได้รับส่วนลดแบบโคตรถูกขอบคุณครับมาครับทีนี้เราก็ได้เวลามาเจาะลึกแล้วไป ก่อนที่เราจะมาพูดคุยเรื่องของคูปองส้มเนี่ยเราก็ต้องมาเจาะลึกกันก่อนนะครับว่าคูปองส้มเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่นะครับจัดไป หนึ่งคูปองส้มเนี่ยจะมีมูลค่าเท่ากับห้าบาทนะครับเอาไว้ซื้อของในเกมเนี่ยวันนี้ผมจะพาทุกคนมาเจาะลึกเนี่ยแพ็คต่างๆของเว็บ twenty-four Pay นะว่าเติมถูกจริงหรือว่าโมนะเออเริ่มที่แพ็คแรกเลยเนี่ยครับห้าคูปองสิบเจ็ดบาทเนี่ยเท่ากับว่าเราเสียเงินไปสิบเจ็ดบาทแต่ว่าเราเนี่ยจะได้กำไรแปดบาทนะเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่าถึงยี่สิบห้าบาทนะที่สำคัญนะมูลค่านี้ยังไม่ได้รวมราคาของแบงค์เขียวนะเพราะว่าทุกแพ็คเนี่ยเขาจะแถมแบงค์เขียวให้กับเราด้วยนะครับส่วนแพ็คที่สองนะครับหกคูปองสิบเก้าบาทเนี่ยเท่ากับเราเสียไปสิบเก้าบาทแต่เราเราได้กำไรมาทั้งหมดสิบเอ็ดบาทเนี่ยเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่าสามสิบบาทนั่นเองเออโหคือแบบว่าเติมสิบเก้าบาทได้กลับมาสามสิบโอ้ยโอ้โหคือแบบว่าคือแบบว่าถูกเกินนะครับเออแล้วก็แพ็คที่สามนะครับสิบสามคูปองนะครับสี่สิบสามบาทนะครับเท่ากับว่าเราเนี่ยเสียตังค์ไป สี่สิบสาม บาท แต่เราได้กำไรมา ยี่สิบสอง บาท เพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่า หกสิบห้า บาทนั่นเองเนี่ยคือเติมแพ็คเนี่ยสามารถเติมแพ็คคัมภีร์ อี เอ็กซ์ พี ก็ได้นะครับเติมแพ็คต่างๆในเกมได้เลยนะคือตึงจัดเลยครับสำหรับแพ็คสิบสาม คูปองนะครับต่อไปนะครับแพ็คยี่สิบสาม คูปองนะครับแปดสิบเอ็ด บาทนะครับก็เราเสียเงินไป แปดสิบเอ็ด บาทใช่ไหมแต่เราได้กำไรมา สามสิบสี่ บาทนะเออเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่า หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไป แพ็คห้าสิบสี่ คูปองนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเนี่ยเราเสียเงินไป หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แต่ว่าเราได้กำไรมา เก้าสิบ บาทเออเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่า สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนั่นเองเนี่ยแล้วก็แพ็คต่อไปเนี่ยหกสิบเอ็ด คูปอง มูลค่า สองร้อยสิบห้า บาทเนี่ยเสียเงินไป สองร้อยสิบห้า เสร็จปุ๊บได้กำไรมา เก้าสิบ บาทเนี่ยเพราะว่ามูลค่าของแพ็คนี้อยู่ที่ สามร้อยห้า บาทนะครับสำหรับใครเนี่ยที่อยากเติม Hero Support สามร้อยสี่สิบเก้า นะผมแนะนำนะครับเติมแพ็คหกสิบเอ็ด ปองนะเพราะว่าเราเติมแพ็คนี้เสร็จเนี่ยเราไปเติมแพ็คเล็กอะประมาณแพ็คสิบเจ็ด บาทอะเราก็จะได้ Hero Support แล้วนะครับสำหรับใครที่อยากได้ตัวละครจาก Hero Support ในเกมเนี่ยจะอยู่ สามร้อยสี่สิบเก้า ใช่ไหมแต่ถ้าเราเติม twenty-four Pay เนี่ยจะอยู่ประมาณ สองร้อย นิดๆนะครับมา สองร้อยสามสิบ สองร้อยสี่สิบ เราก็สามารถนะครับได้แล้วนะสำหรับ Hero Support นะครับอ่ะแพ็คต่อไปนะครับก็คือ เก้าสิบเอ็ด คูปองนะครับสามร้อยยี่สิบสอง บาทนะครับเสียเงินไป สามร้อยยี่สิบสอง บาท จะได้กำไรมา หนึ่งร้อยสามสิบสาม บาทนะเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่า สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปแพ็คหนึ่งร้อยเจ็ด ปองนะครับมูลค่า สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับก็คือ เสียเงินไป สามร้อยห้าสิบเก้า ใช่ไหมได้กำไรมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทครับเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่า ห้าร้อยสามสิบห้า นั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับแพ็คสองร้อยสิบสี่ คูปองอันนี้ผมเติมบ่อยนะมูลค่า เจ็ดร้อยสิบเจ็ด บาทนะครับก็คือเสียเงินไป เจ็ดร้อยสิบเจ็ดนะครับได้กำไรมา สามร้อยห้าสิบสาม บาทนะเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่าถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบ บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ต่อไปแพ็คสองร้อยยี่สิบเจ็ด คูปองนะครับแปดร้อยสี่ บาทนะครับเสียเงินไป แปดร้อยสี่ บาท ได้กำไรมา สามร้อยสามสิบเอ็ด คูปองนะครับเพราะว่ามูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทนะครับแล้วก็แพ็คสุดท้ายนะครับแพ็คสามร้อยยี่สิบเอ็ด คูปองนะครับหนึ่งพันแปดสิบห้า บาทนะครับเสียเงินไป หนึ่งพันแปดสิบห้า บาท แล้วก็ได้กำไรมา ห้าร้อยยี่สิบ เออเพราะว่าแพ็คนี้มีมูลค่าถึง หนึ่งพันหกร้อยห้า บาทนะคือคุณกดเล่นได้ยับเลยนะเพราะว่าเราได้กำไรมา ห้าร้อย กว่าบาทอะตึงจัดอะ ตึงจัดนะครับแล้วก็ทุกแพ็คที่ผมได้ทำการขึ้นมาเนี่ยคือคุณสามารถรับส่วนลดเพิ่มเติมได้อีกนี่ครับถ้าคุณใส่คูปอง morming นั่นเองเอออ่ะวิธีการนี้ครับที่เราจะเติมเว็บ twenty-four Pay นะครับขั้นตอนแรกนะครับให้คุณล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอ่า Gmail นะครับหรือว่าจะล็อกอินด้วย ไลน์ ล็อกอินด้วย Facebook นะครับหรือว่าจะเป็นล็อกอินผ่าน Discord นะครับให้คุณทำการล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็สองให้คุณเติมเงินนะครับเข้าไปที่บัญชีของคุณนั่นเองนะครับก็มีหลายช่องทางนะจะมีจากธนาคารมี True Wallet นะครับต่างๆมากมายนะครับหลายช่องทางให้คุณได้ทำการเติมเงินเข้าสู่ระบบเนี่ยครับเสร็จปุ๊บ ให้เราทำการเลือกมาที่ One Punch Man The Strongest เนี่ยก็จะมีแพ็คอย่างที่ผมได้ทำการขึ้นไปเลยนะครับแล้วก็เขาจะให้ใส่ ยู ไอ ดี กับ Server ไอ ดี นะวิธีการเอา ยู ไอ ดี เนี่ยคือให้เราไปที่หน้าแบงค์ของเราเนี่ยครับแล้วก็เลื่อนมาที่ซ้ายล่างนะมันจะมีเลขอยู่นะวิธีการกรอกอย่างของผมเนี่ยก็จะเป็น ห้าเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดหก underscore สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามนะครับช่องสุดท้ายก็จะเป็น สามหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสาม นั่นเองนะครับจะได้ไม่ต้องกรอกผิดนะแต่ถ้าสมมติใครกรอกผิดเนี่ย เขาก็จะคืนเงินให้กับคุณเข้าสู่บัญชีเหมือนเดิมเออเว็บดีขนาดนี้มันจะมีที่ไหนวะถามจริงน้องเออเสร็จปุ๊บนี่ครับหน้าชำระเงินเนี่ยครับเลื่อนลงมาข้างล่างนี่ครับจะมีคำว่าคูปองของฉันเนี่ยครับให้คุณใส่คูปอง morming เนี่ยครับแล้วคุณจะได้ลดรับแบบว่าส่วนลดแบบโอ้โหแบบลดกระหน่ำอ่ะขนาดแบบว่าปกติเขาก็ถูกอยู่แล้วนะสามารถใส่คูปองได้อีกคือแบบว่าจะถูกไปไหนเนี่ยก็อย่าลืมไปกดนะกดแบบให้เว็บล่มไปเลยนะเออเป็นไงตึงจัดเนี่ยครับก็หลังจากนี้นะทุกคนนะไม่ว่าจะสายฟรีหรือสายเติมเนี่ยสามารถมาร่วมสนุกเนี่ยครับในไลฟ์สดของผมได้นะคือเพียงแค่คุณเนี่ยโผล่หน้าเข้ามาในไลฟ์แล้วก็พิมพ์เลขเซิร์ฟเวอร์กับ ยู ไอ ดี เนี่ยผมจะเติมให้คุณเลยเติมแบบสดๆผ่านในไลฟ์เลยนะสำหรับใครเนี่ยที่เล่น One Punch Man ไม่ว่าจะเป็นสายเติมหรือสายฟรีเซิร์ฟใหม่หรือเซิร์ฟเก่าก็สามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้ได้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่เต้ยเจ้าของเว็บ twenty-four Pay มากๆเนี่ยที่เอานะครับสิ่งดีๆมาแบ่งปันให้กับน้องๆนะครับบางคนก็เป็นสายฟรีบางคนก็เป็นสายเติมนะบางคนเนี่ยยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะครับก็ไม่ค่อยมีเงินที่จะเติมนะแต่ก็ มันไอผมรู้อยู่แล้วว่าทรัพยากรของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็คือแบบว่าขาดตัวดำสองใบได้ตัวละครใหม่เงี้ยแต่ว่าตอนเนี้ยทาง twenty-four Pay เนี่ยเขาช่วยนะครับทำให้เราเนี่ยมีตัวละครใหม่ได้ง่ายขึ้นนั่นเองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับกับการสรุปของผมนะครับเจาะทุกแพ็คทุกราคานะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คต่างๆนะถูกสุดไปยันแพงสุดเลยเนี่ยว่าแต่ละแพ็คเนี่ยเราได้กำไรเท่าไหร่บ้างนะเอาจริงเนี่ย twenty-four Pay เนี่ยแทบจะถูกที่สุดที่ผมเคยเห็นมานะครับแล้วก็เติมไวที่สุดด้วยนะครับใครเนี่ยที่ชอบเติมเกมนะก็อย่าลืมไปเติมที่ twenty-four Pay นะเขาไม่ได้มีแค่ One Punch Man เกมเดียวนะเขามีเกมอื่นด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะสามารถใช้คูปอง morming เพื่อรับส่วนลดพิเศษได้นะครับวันนี้ผมก็ได้ทำการสรุปทุกราคาให้ทุกคนได้รับชมมันจบแล้วนะก็ต้องขอบคุณทุกการกดไลค์นะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกคนที่รับชมมันจบนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน bye bye ครับผม